หากคุณสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ แล้วพรนั้นจะเป็นจริง คุณจะขออะไร มาดูโฆษณาตัวล่าสุดของ CP กันค่ะ เขาบอกว่าความยาวถึง 6 นาทีเลยนะใครดูตามจนจบนี่ หลักเลย อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่ม อ่ะ มาเลยค่ะ เปิดมาด้วย คู่แม่ลูกคู่หนึ่ง น่าจะเป็นครอบครัวคนจีนเนาะใช่ไหม คือแม่ไม่ได้กินข้าว ดราม่าแน่เลยอะ
กลับมาแล้วเหรอ อืม กินอะไรมายัง หิวไหมลูก
ถ้าแม่ถามประโยคนี้กับใครกับลูกก็คือแบบ ใครได้ยินประโยคนี้ลูกทุกคนก็คงต้องแบบ รู้สึกชื่นใจรู้สึกแบบ ทำงานมาน่าจะหายเหนื่อยอะไรเงี้ยเนาะ ฮึบฮึบ
หนูจะร้องทำไมลูก
ฮึบไว้ คุณแม่ต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่เลย
เดี๋ยวมาก็หายนะ
เห็นไหม ถ้าอย่างงี้คุณแม่น่าจะป่วยแบบสุขภาพไม่ดีมากๆอยู่ดีกำแพงแตกบริษัท อภินิหารหรืออะไรหรือเปล่าหรือปาฏิหาริย์หรือ สักอย่าง แกะกำแพงได้ด้วยประสัน ฉันว่าต้องข้ามมิติได้แน่เลยอ่ะ
ที่โรงเรียนไม่ได้กินข้าวเหรอ
ไม่อร่อยอ่ะ
ออกไปอีกอ่ะ
อ๋อมีกำแพงแตกอีก เอหลีจะย้อนไปแบบ ย้อนกลับไปในอดีตเรื่อยๆ
กินอะไรที่มีประโยชน์บ้าง
ใช่ไหมเพราะว่าเห็นรูปที่กำแพง
กินแต่ขนม
อ่า
กิน
โอ๊ย นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ
เอาข้าวด้วย เอาข้าวก่อนเลย เอา
เรานึกไม่ได้เราไม่ได้นึกเรานึกไม่ออกใน moment ที่แม่ป้อนข้าวแต่เรานึกออกตอน ก่อนจะไปโรงเรียน อืม เอ้าอยู่ดีๆฉันก็จะร้องไห้
หนูขอให้ลูกของหนู สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยเธอ
กระซิบว่าอะไรอ่ะ
หนูขอให้หม่าม้า
ผู้หญิงคนนี้ต้องบอกอะไรเด็กสักอย่าง
เห็นแต่ตัวขึ้น ให้หม่าม้ากินบ้าง
อืม
รักตัวเองบ้าง
มากินด้วย อ่ะ มากินด้วย
อ๋อถ้าขอพรได้หนึ่งข้อใช่ไหม พรที่ดีที่สุด หนูมาก็กลับมาแข็งแรงปกติ อืม ก็อย่างว่าซีพีก็จะเน้นเรื่อง
จะได้อยู่กับหนูไปนานๆ
กิน เรื่องอาหาร คือพรที่ดีที่สุดของผู้หญิงคนนี้คืออยากให้แม่ดูแลสุขภาพ อารมณ์ว่าแบบ ห่วงแต่ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ซีพี ทำทุกคำเพื่อสุขภาพคนไทย
อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ดูวิดีโอจบแล้วมันก็จะรู้สึกแบบ feel good อะเนาะเขาคงอยากให้ทุกคนอะกลับไปดูแลคนที่ตัวเองรัก ห่วงใยคนที่ตัวเองรัก อย่างน้อยในสุขภาพมันเป็นสิ่งสำคัญ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกลับไปดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพคนที่ตัวเองรักกันด้วยนะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย